กูกดเข้ามาใหม่ก่อน โหลด
ลองเข้าใหม่ดู
โหลดไหม
ถ้าเล่นไม่ได้ก็ซื้อใน Steam แม่งเลยเฮียจบไป
พี่ลองออกแล้วพี่
เย็นเย็น้
มาแล ว
มาแล้ว join table แล้วเออครบแล้วเว้ย
นะ
อันนี้จอยใครวะเนี่ย
เนี่ยพี่ก๊อฟ
จอยพี่ไง
เก็บอาการ
พี่ก๊อฟหลุดเหรอ
ไม่หลุดไหมเหรอทำไมพี่ก๊อฟหมุนวะ
<laughs> เออว่ะ เพราะมันเห็นคู่แข่งเลยนะ
ออกมาแล้วนี่ไง
ใช่ไหมคุณการแมน เราต้องเปิดตารางธาตุนี้มาด้วยหรอวะ
ก็เปิดเทียบไว้ด้วยเผื่อกันไว้แต่พอเป็นแล้วก็ง่ายแล้วแม่งแป๊บเดียว
แรกๆ
ไอ้นี่ยังดีไอ้เกมมันบอกเรา
เอาทำไมมันไม่ไปอ่ะ
แต่เกมมันจะขึ้นบอกข้างล่างว่าคุณได้ไพ่อะไรมันก็จะง่าย
ก๊อฟหมุนน่ะ
ให้มันไปยัง
นี่ไง
มาละ
Poker Night
ไหนไหม
ไหนไหม
<chuckles>
ไหนเลย
ไหนกลางคืน
เอ้ย กูอยู่ข้างนี้นะ
โอ้ไพ่กูอย่างดีอะกูบอกเลยสัตว์
ดีเหี้ยแล้ว
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
<laughs> ยัง pot ยังไม่เปิด
ปอนเห็นไหมว่าคนที่เป็น big blind อ่ะมันจะมีตัวดาวอยู่ข้างหน้า
เออตอนนี้สอนก่อนก็ได้นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อ่า
เอาเหี้ยหมอบทำไมอ่ะ
เอาแล้วหมอบไหมอ่ะ
ไพ่ไม่ดีไง
มึงหมอบทำไม
ไอ้เหี้ยไพ่มันยังไม่โผล่เลย
เหี้ยมันยอมมันยอม
ไอ้เหี้ยหมอบทำไมเปิดมึงไพ่สามใบมึงยังไม่ประกอบกับมึงเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันรู้ชะตา
ไอ้เหี้ยหมอบทำไม
มาแล้ว
เอรีบ
กดผิดปะเนี่ย
ไม่ผิดหรอก
มึงต้องดูไพ่สามใบก่อน
<laughs>
อ๋อแล้วเราก็กดเช็คใช่ไหมคือถ้าเราไปต่อ
ใช่เออถ้าไปต่อก็เช็คถ้าไม่มีคน raise เพิ่มก็คือมึงก็ ตังค์เท่านี้
อืม ไอ้เหี้ยนั่นมันยอมไปแล้วว่ะ
ตาใครวะ ไอ้เหี้ยหมอบทำไมไพ่มันยังไม่เปิดเลย
อ๋อนี่คือถ้าใจ bet ถ้ากู call ก็คือกูต้องจ่ายเท่ามันแล้วไปต่อใช่ป่ะ
นี่ใช่กูต้องจ่ายเท่ามันอีก28เหรียญเนี่ย
เพื่อดูอีกใบหนึ่งเพื่อตัดสินใจก่อน
ใช่ถูกต้อง
อืม
ก็ต้องจ่ายออกไปก่อน
อ่ะ
โอเคอันนี้ครบรอบแล้วใบที่สี่ก็เปิดนะ ปั๊บเขาให้
เปิดนี่ให้ดูอ่ะ
เนี่ยปอนก็ดูไปว่าไพ่บนมือเรามีโอกาสจะประกอบเป็นอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยมีโพธิ์ดำสองอัน ยังทำฝัดไม่ได้ฝัดขาดอีกใบหนึ่งอย่างเงี้ยเรียงได้ไหมเรียงไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันไม่ต่อกันเลยเรียงก็10แจ็คแหม่มก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง อย่างอันเนี้ยอาจจะเป็นเรียงได้สมมติแบบ7 8 9 10แจ็คอย่างเงี้ยก็ต้องคิดไปอย่างเงี้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จะลงใบสุดท้ายใบที่ห้า
โอ้2 3 4 5 6 7 8ว้ามาว่า
อ่า
มาว่า
ผมว่าพี่หมอบไปดีกว่าพวกพี่อะหมอบไปดีกว่า
<laughs> จริงเหรอ
ก่อนที่จะเสียตังค์เยอะ
<laughs>
<laughs>
ไอสัตว์ แต่มึงหมอบไม่ได้นะเว้ยแห้งมึงยังไม่เห็นไพ่สามใบมึงหมอบไม่ได้นะเว้ย
หมอบทำไมวะ
เอาไอ้ซาตากูนี่หว่า
ไอ้เหี้ยมึงอาจจะหมอบมาเปิดมารวมกับมึงเป็น
ไอ้เหี้ยนะ
straight เป็นไอ้เหี้ย ตองเลยก็ได้นะเว้ย
โอ้โหกูคิงคุมไอ้เหี้ยทำไมกูไม่เล่นอีกแล้ว
ตามนั้นอ่ะ
โอ้ยโง่ว่ะไอ้เหี้ย
อ้าวใครชนะวะไอ้สัตว์
พอชนะแจ็ค
แม่ง
ไอ้นี่ไง
เพราะ
แจ็
โพแดง
ว่ามัน
คควีนไงแจ็คควีน
โถ
เออมันแจ็คควีน
เอ้ยข้าวหลามตัดอะ
กูแจ็คสี่
ไอ้เหี้ยนั่นมันนอสตราดามุสเหรอวะ
ไม่ได้นอตราดามุสแม่งก็ไม่มีทางได้เหี้ยมึงต้องเห็นไพ่ก่อน
ชอบโล ไอ้
เฮ้ยวันนี้น่าจะได้อยู่
ไอ้เหี้ยมาถึงมันโปเลยไอ้
มึงอย่าใช้คำว่าน่าจะได้มึงต้องดูไพ่สามใบแรกก่อน ไอ้เหี้ย
อ๋อตอนนี้ปอนเป็นดาวนี่คืออะไรนะ
เป็น big blind อ่ะ
ปอนเป็นคนที่ตามหลังไอ้ big blind ไอ้ small blind เนี่ย
อ๋อ
อ๋อไอ้แห้งเป็น big blind อ่ะ
เออ
โอ้ไพ่โอเคอยู่แล้วเนี่ยกูอ่ะ จริง ปั๊บเข้าให้
ไว้
เอ๊
อืม
ยังไงดีนะ
ตาใครวะอ๋อตาใจ
เฮ้ยสวยสวยสวยกูบอกเลยว่าสวยตาเนี้ย
โอ้โหใครมันสู้วะ
เฮ้ยมึงจริงหรือเปล่าคาริน่าคาริน่าจัง
ผมเอาจริงแล้ว
อีกสักใบหนึ่งไป
ก็ไอ้ดีครับ
เออพอเห็นสามใบแล้วคิดว่าตัวเองเฮี้ยก็คือหมอบไปได้เลยเว้ยแต่ไม่ใช่กับการที่ยังไม่เปิดสามใบแรกอ่ะเข้าใจปะ
ไว้แต่แล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
มึงต้องเห็นก่อนไอ้เหี้ยมันไม่ได้
เหี้ยไม่ได้ได้ไงสัตว์
ถ้ามึงมี7ขึ้นมาแล้วสามใบแรกมึงเปิดมา7 7อย่างเงี้ยมึงจบเลยนะมึงได้ตองมึงชนะนะ เฮ้ย
เฮ้ยมันสู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะแหนมาขนาดนี้ดูท่าทางแล้วมันต้องมีของดีว่ะว่ามันกล้าเลสขนาดนี้
เต้
<laughs> เฮ้ยของดีจริงหรือเปล่าเนี่ย113อ่ะยังไง เหี้ย
เฮ้ย
ตึงไป
ป้าบ
โอ
อืม
้
ผมว่าพี่หมอบไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยทำไมขับเยอะจังวะ
<laughs> ใจก็โมโห
พี่หมอบไปดีกว่าผมว่าพี่หมอบไปดีกว่าพวกพี่อ่ะ
เฮ้ย ปัดได้นะ
เหรอ ถ้ามึงพูดขนาดนี้มึงไม่เช็คเฉยๆหรอกใจไอ้สัตว์
ปัดได้ไหม อันเนี้ยฝัดได้เพราะว่ามันมีดอกจิกสามใบเห็นไหม
เอาไป 10 บาท
พูดขนาดนี้มึงไม่เช็คเฉยๆหรอกมึงต้องเพิ่มตังค์มาแล้วไอ้เหี้ย
ผมสู้อยู่แล้ว <laughs>
ไปสัตว์
ไหนโดนเรียบร้อยเฮ้ย
เอาละ ไอ้
เฮ้ย
กูสูงกว่า
เหี้ย
ไอ้เหี้ยชนะเลย
ผมบอกแล้วว่าพี่หมอบไปเหอะ
อ๋อได้ควีน 10 ควีน10
สิบคุมไง